สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องประวัติศาสตร์นะคะ จากบันทึกยุทธนาวีเกาะช้าง ตำนานวีรชนราชนาวีไทยค่ะ เรื่องนี้น่าสนใจมาก เราจะมาลองทำความเข้าใจกันว่า อะไรคือหัวใจสำคัญที่ทำให้ทหารเรือไทยในตอนนั้น ซึ่งต้องเจอกับกองเรือฝรั่งเศสที่เหนือกว่ามาก ๆ เลยที่เกาะช้างปี 2484 เนี่ย ยืนหยัดสู้ได้ คือแค่ลองนึกภาพตามนะคะ ว่าต้องสู้กับคู่ต่อสู้ที่ทั้งใหญ่กว่าเร็วกว่า อาวุธก็ดีกว่า น่าคิดจริง ๆ ว่าอะไรเป็นแรงผลักดัน
ครับบริบทตอนนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่เรียกว่ากรณีพิพาทอินโดจีน ประมาณปี 2483 ถึง 2484 นะครับ ตอนนั้นไทยเราก็เรียกร้องดินแดนคืนจากฝรั่งเศส มันก็เลยมีความตึงเครียด แล้วก็มีการปะทะกันเกิดขึ้นจริงจัง ซึ่งทางฝรั่งเศสเขาก็ตอบโต้ด้วยการส่งกองเรือเข้ามาในอ่าวไทยเลย
ค่ะ
เป้าหมายของเขาตอนนั้นก็ชัดเจนครับ คือต้องการทำลายกำลังทางเรือของไทยเรา แล้วก็โจมตีชายฝั่งตะวันออกเพื่อกดดันด้วย
ทีนี้พอมาดูเรื่องกำลังรบเทียบกันนี่ โอ้โห เห็นภาพชัดเลยนะคะว่าเราเสียเปรียบมาก ฝั่งฝรั่งเศสเขามีเรือธงคือลามอตปิเก้
สมัยมากนะครับ ปืนใหญ่ก็ระยะยิงไกลกว่าเราเยอะเลย
ซึ่งอันนี้สำคัญมากในการรบทางทะเลเลยใช่ไหมคะ การยิงได้ก่อนเนี่ย
ใช่ครับสำคัญมาก แล้วเขาก็ยังมีเรือสลุปสนับสนุนอีกตั้ง 4 ลำ
ส่วนของเราที่เกาะช้างตอนนั้นล่ะคะ มีอะไรบ้างคะ
กำนันหลักของเราก็คือเรือหลวงธนบุรีครับ ซึ่งเป็นเรือปืนยามฝั่งที่ก็เก่ากว่า เล็กกว่าพอสมควร แล้วก็มีเรือตอร์ปิโดอีก2ลำ คือเรือหลวงสงขลากับเรือหลวงชลบุรี
ค่ะ
คือความต่างเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องจำนวนหรือขนาดเรือเท่านั้น แต่มันคือเรื่องเทคโนโลยี ความเร็ว ระยะยิง อำนาจการยิง คือมันเหมือนมวยคนละชั้นเลย ฝรั่งเศสเขาเหนือกว่าจริง
แล้วเหตุการณ์ในเช้าวันที่ 17 มกราคม 2484 ล่ะคะ มันเกิดขึ้นยังไงบ้างคะ
ๆ เช้าวันนั้นเนี่ยฝรั่งเศสเขาก็ใช้ความได้เปรียบเรื่องการข่าว แล้วก็อาศัยความมืดยังไม่สว่างดี เข้าจู่โจมเลยครับ แบบไม่ให้เราตั้งตัว
อืม
เรือตอร์ปิโดของเราสองลำแรก สงขลากับชลบุรี ก็เลยเป็นฝ่ายที่รับรู้การโจมตีก่อนเพื่อนเลย
ค่ะ ถึงจะเสียเปรียบแต่ก็สู้กลับ
ใช่ครับ สู้กลับเต็มที่เลย ยิงทั้งตอร์ปิโด ยิงปืนเล็กที่มีอยู่จนวินาทีสุดท้ายก่อนที่เรือจะจมลงไปทั้งสองลำ
โห เหมือนเป็นการซื้อเวลาให้เรือหลวงธนบุรีด้วยหรือเปล่าฮะ
ถูกต้องครับ เป็นการซื้อเวลาแล้วก็เป็นการส่งสัญญาณเตือนด้วย การต่อสู้ของสองลำนี้นี่แบบว่าน่าทึ่งมากนะ แม้จะรู้ว่าสู้ไม่ได้แต่ก็สู้จนสุดกำลังจริง
แล้วหลังจากนั้นเรือหลวงธนบุรีก็เข้ามา
ๆ ครับ เรือหลวงธนบุรีก็เคลื่อนเข้าสู่สมรภูมิเลย เข้าปะทะโดยตรงกับเรือลามอตปิเกะอันนี้แหละครับ คือการดวลที่สำคัญที่สุดของยุทธนาวีครั้งนี้
การดวลกันเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดุเดือดมากครับ เรือหลวงธนบุรีของเราเนี่ยแม้จะเก่ากว่า ปืนระยะยิงสั้นกว่า ก็พยายามแล่นเข้าใกล้เพื่อจะยิงต่อสู้ให้ได้ ก็สามารถสร้างความเสียหายให้เรือฝรั่งเศสได้บ้างเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าด้วยอำนาจการยิงที่เหนือกว่าของลามอตปิเกบวกกับเรือสลุปที่ช่วยกันยิงเข้ามาเนี่ยทำให้เรือหลวงธนบุรีก็ถูกยิงอย่างหนักเลย จนไฟไหม้
แล้วก็มีเหตุการณ์ที่น่าเศร้าเกิดขึ้นใช่ไหมคะ ตรงสะพานเดินเรือ
ครับ มีกระสุนปืนใหญ่ตกมาระเบิดตรงสะพานเดินเรือพอดีทำให้นาวาโทหลวงพร้อมวีรพันธ์ ซึ่งเป็นผู้บังคับการเรือ แล้วก็นายทหารอีกจำนวนหนึ่งเสียชีวิตทันทีเลยครับ แต่จุดที่น่าทึ่งมากๆ แล้วก็เป็นที่จดจำมาถึงทุกวันนี้ก็คือ แม้ผู้การเรือจะสิ้นใจไปแล้ว แล้วเรือก็กำลังไฟไหม้อย่างหนักเลยนะ
ค่ะ
แต่ทหารเรือที่เหลือรอดชีวิตอยู่ โดยเฉพาะพลปืนตามป้อมต่างๆ เนี่ยเขาไม่ยอมหยุดยิงครับ ยังคงยิงต่อสู้อย่างกล้าหาญมาก
สู้ต่อไปทั้งๆที่สถานการณ์เป็นแบบนั้น
ใช่ครับ ยิงตอบโต้ข้าศึกไปเรื่อยๆ จนกระทั่งปืนใหญ่บนเรือมันไม่สามารถยิงได้อีกต่อไปแล้วจริง ๆ ถึงได้สงบเสียงลง
การยืนหยัดสู้จนถึงที่สุดแบบนี้เองมันก็คงมีส่วนทำให้ฝรั่งเศสตัดสินใจล่าถอยไปเหมือนกันนะคะ
มีส่วนมากครับ ฝรั่งเศสเองก็ได้รับความเสียหายเหมือนกัน แล้วก็มีข้อมูลว่าเขาเริ่มกังวลเรื่องการโจมตีทางอากาศจากเครื่องบินของไทยที่อาจจะมาสมทบ
อ๋อค่ะ
แม้ว่าตอนนั้นศักยภาพทางอากาศเราอาจจะยังไม่ได้มากนัก แต่ความไม่แน่นอนตรงนี้มันก็มีผลทางจิตวิทยาทำให้ภารกิจที่เขาจะโจมตีชายฝั่งต่อเนี่ยมันไม่สำเร็จตามแผน กองเรือฝรั่งเศสก็เลยถอนตัวออกไป
สรุปแล้วถึงแม้เราจะสูญเสียทหารเรือไป 36 นาย เรือรบอีก 3 ลำ คือธนบุรี สงขลา แล้วก็ชลบุรี แต่การต่อสู้ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการปกป้องอธิปไตยทางทะเลไว้ได้
ถูกต้องครับ กลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญความเสียสละไปเลย
ค่ะ
และเพื่อเป็นการรำลึกถึงวีรกรรมครั้งนี้นะครับ ทางกองทัพเรือก็เลยกำหนดให้วันที่ 17 มกราคมของทุกปี เป็นวันสดุดีวีรชนกองทัพเรือครับ
ค่ะ ก็เป็นการระลึกถึงความเสียสละอันยิ่งใหญ่ของบรรพบุรุษทหารเรือไทยเรานะคะ
ครับผม
การที่เรามารำลึกถึงเหตุการณ์ประวัติศาสตร์แบบนี้ มันก็ไม่ใช่แค่การจำว่าใครเสียชีวิตหรือเสียอะไรไปบ้าง แต่คือการเรียนรู้ถึงความหมายของคำว่ากล้าหาญ การปกป้องสิ่งที่มีค่าจริง ๆ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคดีหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ